หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันในวิดีโอ ใหม่เนาะมา หลายมื้อแล้วเดะที่บ่ได้ลงวิดีโอเนาะจ้ะสิมาบอกให้ฟังว่าเป็นหยังคือบ่ได้ลงวิดีโอ คือบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังเนาะ พอดีแฟนบ่สำบาย แฟนบ่สำบายจ้าแฟนเข้าโรงบาล ก็เลยบ่ได้ถ่ายได้ได้อัดคลิปอัดหยังลง ช่วงนี้ก็สิยุ่งๆแหน่จักหน่อยก็บ่เที่ยวไปเที่ยวมา โรงพยาบาลจ้ะแฟนเพิ่น ปวดหลังปวดปวดหลัง น่าสิเป็นกระดูกอ่ากระดูกหลังเลาเสื่อมหรือจั่งใดเนาะเลานั่งหลาย ด้วยอายุของเลาแหน่ก็สิ ทั้งเลานั่งทำงานนั่งโดนไปก็ บ่ค่อยลุกจากที่นั่งพอปานใดเลาก็สิเมื่อยสิ บ่ค่อยลุกยืดเส้นยืดสายแหมจ้ะถ้าเลาทำทำงานแล้วเลาก็ สินั่งอยู่หั้นล่ะนั่งแบบ บ่ค่อยลุกขึ้น พออายุหลายมามันก็ เส้นมันยึดมันหยังไปตามกาลเวลาเราใช้งานมันเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ก็เลย มื้อ เป็น เป็นอาทิตย์แล้วเดะอ่าที่ ที่บ่อั่น ที่เที่ยวออกเที่ยวเข้าอยู่โรงบาลนี่จ้ะ ได้นอนโรงพยาบาลสองคืนเนาะที่ผ่านมาอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เลยบ่ค่อยได้ ถ่ายคลิปถ่ายหยังลงก็เลยมื้อนี้ก็ได้เวลามานั่งอยู่ในห้องในบ้านคนเดียวจ้ะ ก็เลยมาบอกกล่าวเล่าแจ้งให้ทุกคนได้รู้ว่า บ่ค่อยมีคลิปลงช่วงนี้สิยุ่งๆแหน่จักหน่อยหนึ่งถ้าว่างตอนใดก็สิแล่นมาเฮ็ดวิดีโอให้รู้เนาะจ้ะ ก็มาบอกกล่าวเล่าแจ้งให้ฟังว่าเป็นหยังคือบ่มีคลิปใหม่ๆลงช่วงนี้ก็สิบ่ค่อย หวือหวาพอปานใด <laughs> ก็เลยได้ มาออกมาบอกเนาะจ้ะถ้าเพิ่นดีขึ้นหรือว่าเพิ่น อั่นค่อยยังชั่วขึ้นแล้วก็สิได้ ค่อยค่อยลงอัดอัดคลิปแล้วค่อยค่อย อ่าลงในอั่นในช่องนำแหมจ้ะสิ ต่อไปก็สิมา ค่อยอั่นอั่น สิลงสิพยายามลงคลิปให้ได้ อย่างน้อยน้อยก็มื้อละคลิปสองคลิปก็ยังดีเนาะจ้ะเราก็อัดไปเรื่อยเรื่อยเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยของตามสไตล์ของเราแล้วเราว่างเราก็อัดลงจั่งซี้แหมจ้ะ เราก็บ่ค่อยได้แบบ บ่ทันได้เป็นมืออาชีพคือเพิ่นเนาะเราก็ เฮ็ดไปตาม ตามสไตล์ของเรานะสบายสบายบ่ต้องไปซีเรียสอิหยัง เราก็ ค่อยค่อยทำค่อยค่อยคิดไปเนาะจ้ะ นี่ละ มื้อนี้ก็ได้มาบอกข่าวเล่าแจ้งแล้วว่าเป็นหยังคือบ่มีคลิปใหม่ๆมาออกมา ลงลงในคลิปในในช่อง เป็นเพราะว่าเรายุ่งเรื่องแฟนเข้าโรงพยาบาล แฟนบ่สำบายจ้ะก็เลย ได้มาแจ้งข่าวเนาะแค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวจั่งมาพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า